สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะคะ หนึ่งสองสองนะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ แอดไลน์กันเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ มีตัวแอดนำหน้าด้วย สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู หรือสายด่วน ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม ส่วนพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code แคปหน้าจอและสแกนแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดนะคะ ราคาถูกนะ อ่ะ มาวันนี้นะคะ วันนี้มาในราคาเริ่มต้นนะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละห้าร้อยบาท ราคาเริ่มต้นองค์ละห้าร้อยบาท ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อสองแถมสองนะคะ พี่ๆค่ะ ราคาเริ่มต้นองค์ละห้าร้อยบาทนะ มาเริ่มกันเลย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ อี พี นี้ มาเริ่มจากนะคะ เริ่มจากพระขุนแผนนะคะ ขุนแผนกรุบ้านกลางนะคะ เก่าๆเลยนะคะ เก่าๆ คราบลาดำฝังอยู่ในเนื้อพระเลยนะคะ เก่าๆเลยองค์นี้นะคะ สวยมากนะคะ มันๆเลยนะ นี่นะคะ มันๆเลยสภาพใช้นะคะ สภาพใช้ ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาทนี่นะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมาแบบนี้เลยนะคะ พร้อมมีห่วงขึ้นคอได้เลยนะคะ อันนี้เป็นเนื้อโลหะนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่ออะไรนะคะ พี่ๆค่ะ ดูกันเอาเองนะคะนี่นะ ห้าร้อยบาทนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ของแถมนอกรายการนะคะ พี่ๆน้องให้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ <coughs> ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เนื้อกะลา พระปิดตาเนื้อกะลานะคะ เก่าๆเลยองค์นี้นะคะ เก่าๆนะคะ ไม่ทราบพิมพ์อะไรนะคะ ไม่ทราบเลยนะ นี่เลย ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบพิมพ์นะ แต่องค์พระด้านในนี่คือมันมาก มันๆเลย <coughs> เขาไปเลี่ยมกรอบกันน้ำนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำ พร้อมห้อยขึ้นคอได้เลยนะคะ นี่นะ พร้อมห้อยขึ้นคอได้เลยนะคะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้นะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ อี พี นี้นะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ซื้อสองแถมสองนะคะ นี่เลย ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระขุนแผนนะคะ พระขุนแผน อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นกุบ้านกลางหรือเปล่านะคะ เจ้าของเดิมเขาไม่ได้บอกอะไรไว้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เลี่ยมมาแบบนี้เลย นี่ค่ะ เลี่ยมจับขอบแบบแบบนี้มาเลยอะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ มันๆเลยนะคะ ได้มาเดิมๆมาแบบไหนไปแบบนั้นนะคะ พี่ๆไม่แกะไม่ล้างนะคะ เพราะว่าน้องทำไม่เป็นนะ กลัวเสียหายมาแบบไหนไปแบบนั้นนะคะ ไม่แกะไม่ล้างนะคะ <coughs> แบบนี้นะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ นี่มันๆเลยนะคะเนี่ย ห้าร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ นี่ค่ะ เป็นพระปิดตานะ ไม่ทราบพิมพ์ พระปิดตาไม่ทราบพิมพ์องค์ใหญ่อยู่นะคะ องค์นี้นะ เป็นเนื้อโลหะนะคะ เนื้อโลหะ นี่ค่ะ เก่าๆเลยนะคะ ดูคราบ สวยมากนะคะ ดูคราบเลย นี่นะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ นี่ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นี่ค่ะ พี่ๆดูกันเอง อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่นะ หลวงพ่อพรหมค่ะ หลวงพ่อพรหมเขาเขียนว่าหลวงพ่อพรหมนะ นี่ค่ะ เก่าๆสภาพใช้เลยนะคะ องค์นี้ นี่นะ ห้าร้อยบาทนะคะ ไม่มีกิ่ง ห้าร้อยบาทนะคะ หลวงพ่อพรหม ห้าร้อยบาทนะคะ <coughs> รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เลี่ยมพลาสติกมาแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าไม่มีกรอบใสๆนะ ด้านหลังมีนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ พร้อมห้อยขึ้นคอแบบนี้ได้เลยนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ พระปิดตา อ่า น่าจะวัดสะพานสูงนะคะ นี่ค่ะ ลงรักค่ะ เก่าๆเลย แล้วก็เลี่ยมกรอบกันน้ำนะ มาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือได้มาแค่บ้านเดียวนะคะ ได้มาแค่บ้านเดียวนะ องค์นี้นะ ชุดนี้นะคะ ได้มาแค่บ้านเดียวเลย นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ อันนี้เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นของหลวงปู่ภูนะคะ ของหลวงปู่ภู เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมาอย่างดีเลยนะคะ สวยมากองค์นี้นะคะนี่นะ นี่ค่ะ โอ้โห ว้าวเลยนะคะ ราคานี้ ห้าร้อยบาทนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งทุกรายการนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งของแถมนอกรายการนะคะ พี่ๆค่ะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะคะ เลี่ยมกรอบมาแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้เลย พร้อมห่วงขึ้นคอแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่นะ กระไหล่ทองด้านในนี่คือแบบขึ้นเดิมๆเลยนะคะ นี่นะ พี่ๆเห็นไหม นี่ค่ะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ พี่ๆขาได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะ กระไหล่ทองขึ้นสวยงามมากเลยนะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระปิดตานะคะ องค์ดำๆนะ เนื้ออะไรไม่ทราบนะคะ ไม่มีกิ่ง ปิดทองนะคะ ปิดทองสวยๆเลยนะคะ มันๆนะคะ องค์นี้ นี่ค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท วันนี้อาจจะมาดึกหน่อยนะคะ อาจจะมาดึกหน่อย เพราะว่าไม่ได้เปิดร้านกลางคืนนะคะ วันนี้หยุดค่ะ หยุดวันหนึ่ง รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญนะคะ เหรียญหล่อเก่าๆเลยนะคะ เหรียญหล่อเก่าๆสวยๆมันๆเลยนะคะ องค์นี้สภาพใช้นะ คาบขึ้นสวยงามมากเลยนะคะ เป็นแบบนี้นะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลยนะคะ พี่ๆค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อว่าน หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน อันนี้ไม่ทราบพิมพ์นะคะ พี่ๆ ไม่ทราบพิมพ์ ไม่ทราบปีนะ แบบนี้เลย <coughs> ได้มาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อโบราณนะ โอ้โห สวยงามมากนะคะ สภาพใช้นะคะ สภาพนี้ สภาพใช้เลยนะคะ มันๆเลยนะคะ องค์นี้ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไป เป็นหลวงพ่อเงินลงรักปิดทองนะคะ หลวงพ่อเงินลงรักปิดทอง เดี๋ยวน้องจะแกะกรอบให้ดูนะคะ สักครู่นะคะพี่ๆ องค์ละห้าร้อยบาทนะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อสองแถมสองนะ ของแถมนอกรายการนะคะพี่ๆ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินลงรักปิดทอง คือน้องไม่ค่อยได้เห็นนะคะ อันนี้เป็นรักแบบว่าอมม่วง รักแท้แน่นอนเลยนะคะ ใครตามหารักแท้นะคะ มาได้เลยนะ รักแท้ นี่ค่ะ ลงรักปิดทองเก่าๆเลยนะคะ อันนี้ไม่ทราบพิมพ์นะคะ สวยๆเลยนะคะ <coughs> มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบนะคะ น้องไม่ขายแยกนะ น้องไม่ขายแยก มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบเลย ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท นี่นะคะ ห้าร้อยบาท มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบเลยนะคะ พี่ๆขา รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาแบบนี้นะ เนื้อ เขาบอกอะไรอะดำๆ น้องก็จำไม่ได้นะ พี่ๆดูกันเอาเองค่ะ อันนี้มียันนะ มียัน มีการเขียนยันทั่วทั้งองค์เลยเห็นไหม ถ้ากระทบกับไฟดีๆ แล้วก็จะเห็นนะคะ นี่นะ ลง อ่า ปิดทองนะคะ ปิดทองแบบนี้เลยนะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อทาค่ะ หลวงพ่อทาเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมีห่วงพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ หลวงพ่อทานะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ องค์นี้ ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปเป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จน้องได้ เอ่อ แบบเปื่อยๆมา พระสมเด็จได้แบบเปื่อยๆมาสามองค์นะคะ นี่นะ เริ่มจากพระสมเด็จรายการที่หนึ่งนะคะ ไม่ทราบพิมพ์ แต่ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะ แห้งๆ เก่าๆเลยนะคะ แห้งๆเลย ห้าร้อยบาทนะคะ สมเด็จรายการที่สองนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์เส้นได้นะคะ พิมพ์เส้นได้ หายากมากนะ พิมพ์เส้นได้อะ หายากจริงๆค่ะ นานๆแบบจะเจอทีหนึ่งนะคะ นี่นะ ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท รายการที่สามนะคะ สมเด็จรายการที่สามเก่าๆนะคะ อันนี้ค่าแบบ เห็นชัดเจนเลยนะคะ คราบ ขึ้นชัดเจนเลยนะคะ ความเก่า แบบนี้เลยนะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระอะไรไม่ทราบ เลี่ยมกรอบพลาสติกนะ <coughs> เลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้ มีห่วงพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ มีห่วงพร้อมขึ้นคอได้เลย เลี่ยมกรอบพลาสติกเป็นพระเนื้อดินนะคะ องค์ใหญ่นะคะ องค์ใหญ่ พร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่สุขนะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆนะ แบบนี้เลยค่ะ สภาพแบบเดิมๆแบบนี้เลย อุ๊ย เก่าๆเลยนะคะ องค์นี้นะ เลี่ยมแบบโบราณมาเลยนะคะ นี่ค่ะ <coughs> นี่นะคะ เก่ามากนะคะ นี่นะ ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระอะไรไม่ทราบนะคะ เนี่ย เก่าๆนะคะ องค์นี้ เหลืองๆช่ำๆแบบ เขาเรียกอะไรอะ สีแบบออกน้ำตาลน้ำตาลเหลืองๆอะนะคะ นี่ค่ะ เก่ามากเลยนะคะ มีคราบนะคะ คราบขึ้นนะ เห็นไหม นี่นะคะ นี่นะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าเป็นพระศิวลีหรือเปล่านะคะ พี่ๆคนไหนมั่นใจนะคะ หรือทางไปมีมุมทางนี้นะ ถ้าน้องบอกผิดแจ้งกับทางน้องได้เลยนะคะ เป็นอันนี้เป็นพระเนื้อผงนะคะ พี่ๆค่ะ นี่นะคะ พระเนื้อผงนะ เก่ามากนะคะ มันๆนะคะ องค์นี้หนึกๆเลยนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ <coughs> อันนี้เลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้เลยนะคะ มีห่วงพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ เก่าหน่อยนะคะ คือ คือแบบฝุ่นอะ ฝุ่นเยอะอะนะคะ นี่ค่ะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ เนื้อผงหรือเนื้อว่านไม่แน่ใจนะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อค่ะ เหรียญหล่อโบราณนะ เก่าๆเขียวๆเลย องค์นี้ เก่าๆเขียวๆดำๆแบบนี้เลยนะคะ ได้มาสภาพนี้เลย เอาจริงๆคือเพิ่งได้มาด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็พอได้มาปุ๊บ แล้วก็เอามา เอามาไลฟ์ให้พี่ชมกันเลยนะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ห้าร้อยบาท ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อหนึ่งสอง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อสองแถมสอง ของแถมอยู่นอกรายการนะคะ พี่ๆขา ของแถมอยู่นอกรายการนะ อันนี้จะเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะคะ เก่าๆนะคะ องค์นี้ นี่ค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเหรียญ เหรียญหล่อนะ เก่าสภาพใช้องค์เนี้ยเพิ่งแกะกรอบ เพิ่งแกะกรอบออกจากคอเลยนะคะ องค์เนี้ย เพิ่งแกะกรอบออกจากคอเขาเลยนะคะ จะเก่าแบบมันๆน่ะ สภาพใช้นะคะ องค์นี้เก่ามาก ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขค่ะ แบบนี้เลยมันๆนะคะ องค์นี้ โอ้โห คุ้มแน่นอนพี่ๆได้ได้ทางนี้ไปนะ คุ้มแน่นอนเลยนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นอ่า เป็นหล่อแบบไหนนะ น่า น่า น่าจะเป็นแบบพระปิดตานะคะ พระปิดตา องค์เล็กๆนะคะ องค์นี้ ห้าร้อยบาทนะคะ มีจะบอกว่าอันเนี้ยเป็น น่าจะ อ่า เป็นขี้เบ้านะคะ เป็นขี้เบ้าเนี่ย ตามซอกอะด้านหน้า เป็นขี้เบ้านะคะ เป็นขี้เบ้า นี่ค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุข ไม่รู้ว่าเขาไปจับขอบหรืออะไรยังไงนะ ได้ ได้มาแบบนี้เลย เหรียญหลวงปู่สุขนะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยเก่าๆเลยนะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อ <coughs> เป็นเหรียญชินราชเหรียญหล่อนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ มีห่วงนะคะ มีห่วงในตัวแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ เป็นเนื้อโลหะนะคะ เป็นเนื้อโลหะ มีน้ำหนัก ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ห้าร้อยบาท ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อสองแถมสองนะคะ ของแถมอยู่นอกรายการ รายการต่อไปของดีของเด็ดนะคะ ของดีของเด็ด เซตนี้นะคะ เซตนี้องค์ละ แปดร้อยบาท เซตนี้องค์ละ แปดร้อยบาทนะคะ อันนี้คือราคาส่งฟรีนะคะพี่ๆ ทุกรายการเลย ของช่องน้องนี่ก็คือส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ เริ่มจากหลวงปู่ทวดนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นหน้าจีนนะ แบบนี้นะคะ สวยมาก องค์จริงสวยมากนะคะ นี่เลย แปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ แปดร้อยบาท รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเดิมค่ะ รัดกระเช้านะคะ แบบนี้เลย ไม่ ไม่แน่ใจว่าเป็นกระเช้าเงินหรือเปล่านะคะ เจ้าของเดิมเขาไม่ได้บอกไว้นะ แต่รัดกระเช้ามาแบบเนี้ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน แปดร้อยนะคะ แปดร้อย นี่ค่ะ แปดร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นจอบหลวงพ่อเงิน สภาพใช้นะคะ สภาพใช้ <coughs> แบบนี้เลยนะคะ สภาพใช้สวยมาก แปดร้อยบาทนะคะ แปดร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็น เป็นเหรียญหลวงพ่อ สุ สุวรรณมุนีนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุวรรณมุนี ปิดทองเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ มันๆสภาพใช้มีห่วงพร้อมขึ้นคอได้เลย แปดร้อยบาทนะคะ แปดร้อยบาท รายการเซตนี้นะคะ องค์ละ แปดร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เซตนี้นะ องค์ละ หนึ่งพัน บาท เริ่มจากเบี้ยนะคะ เบี้ย เลี่ยมเงินหนาๆ มีห่วงขึ้นคอได้เลยนะคะ มีเบี้ยเป็นเบี้ยนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ อันนี้เป็นเลี่ยมเงินนะคะ เลี่ยมเงินหนานะ จะบอกว่า หนึ่งพัน บาทนี่พี่ได้ไปคุ้มแน่นอนนะคะ คุ้มเลยนะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งพัน บาท ส่งฟรีทุกรายการนะคะ ส่งฟรีทุกรายการ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อสองแถมสอง ของแถมอยู่นอกรายการนะคะ เบี้ย หนึ่งพัน บาทนะคะ เป็นเลี่ยมเงินแท้ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเหรียญหล่อชินราชนะ เลี่ยมเงินหนาๆเลยเนี่ย ให้น้องให้ดูขอบได้เลยว่าหนาจริงอ่ะ นี่นะ หนาจริงได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ นี่เลย หนาจริง หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาท นี่นะ มีห่วงพร้อมขึ้นคอได้เลย หนึ่งพัน บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป เซตนี้นะคะ เซตนี้องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ เป็นงา ประกันงานะคะ น้องประกันงาให้เลย นี่ค่ะ อันนี้เป็นม้าเสพนางนะคะ พวกเครื่องราง พี่ๆท่านไหนที่ชอบหรือมีมุมเครื่องรางนะ โอ้โห หนึ่งพันห้าร้อย บาทน่ะ ไม่แพงเลยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นี่นะคะ มียันเก่าๆเลยค่ะ องค์นี้ ม้าเสพนางนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ประกันงานะคะ เป็นงา รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นหมู หมูเป็นงานะคะ หมูเป็นงา แบบนี้เลยนะคะ มีรอยจานนะคะ พี่ๆ รอยจาน แล้วก็ฐานหนานะ ฐานหนา ตัวอ้วนๆเลยค่ะ ตัวอ้วนๆเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ส่งฟรีทุกรายการ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อสองแถมสอง ของแถมอยู่นอกรายการนะคะ พี่ๆค่ะ อ่ะ จบละ สุดท้ายนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะ ไม่ใช่เว็บการพนัน หรือสายด่วน ศูนย์แปดสามสี่สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าสาม ส่วนพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code แคปหน้าจอและสแกน แอดไลน์มาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ ที่อุดหนุนน้องกันเข้ามาทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ